เมื่อพีท กันตพรทายาทโรงพยาบาลชื่อดังและสามีสุดคลั่งรักของนักแสดงสาวแก้มบุ๋มปริยดาได้ออกมาโพสต์แชร์ประสบการณ์สุดช็อกผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวหลังเจ้าตัวเผลอโอนเงินผิดบัญชีมูลค่าสูงถึง สามสิบ ล้านบาท เพราะอยากมี Passive Income กับเขาบ้างจะได้ดูเก๋ๆตามเทรนด์ตามโพสต์นี้ว่า มาแชร์ประสบการณ์การโอนเงินผิดครั้งแรกในชีวิต เราก็อยากมี Passive Income กับเขาบ้างจะได้ดูเก๋ๆตามเทรนด์เลยจะโอนเงินไปฝากเอาดอกเบี้ยหน่อยพอทำเสร็จก็เดินออกมาจากธนาคารมาเช็คสลิปก็เห็นว่าโอนแล้วเลขบัญชีถูกแต่ผิดธนาคารตอนแรกก็งงๆนึกว่าธนาคารเขาควบรวมกันแล้วหรอแต่อ้าวไม่ใช่ธนาคารผิดเลยเดินกลับไปที่แบงค์นึกว่าแก้ไขไม่ยากซึ่งจากใบโอนเราต้องโอนธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี แต่แบงค์โอนไป ที เอ็ม บี ซึ่งเป็นเรื่องที่อยากบอกทุกคนเลยว่าถ้าโอนแบบบัตรเนตไม่ว่าเลขบัญชีหรือธนาคารปลายทางถูกหรือผิดเงินจะสามารถโอนไปได้ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะเงินจะต้องไปบัญชีพักของธนาคารก่อนอันนี้ความรู้ใหม่เลยไม่เหมือนกับโอนปกติที่เวลาบัญชีผิดจะโอนไม่ได้ทีนี้ของเราพอโอนไปผิดต้องรอให้ทาง ที เอ็ม บี clearing เงินให้ก่อนและโอนกลับมาทางแบงก์ก็ดูแลให้อย่างดีนะครับสุดท้ายใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเงินกลับเข้ามาแล้วถึงโอนไปบัญชีที่ถูกต้องได้ครับ สิ่งที่อยากมาแชร์นะครับอย่างแรกเลยตกใจอีกอย่างคือถ้าโอนแบบบัตรเนตต้องเช็คบัญชีปลายทางกับธนาคารปลายทางดีๆนะครับ